สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักนะคะโดยพี่ฮันนี่นะคะ ก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการดูดวงความรักเป็นไพ่สีชมพูนี้ค่ะ ซึ่งพี่ฮันนี่ดูนะคะก็จะเป็นการดูแบบลัคนานะคะก็คือลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีใดนะคะให้ดูตามราศีนั้นแต่สำหรับท่านที่ไม่รู้ลัคนานะคะก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะว่า คุณเกิดในช่วงราศีไหนก็สามารถมาดูได้เช่นกันแต่ว่าความแม่นยำก็อาจจะไม่เท่ากับดูในแบบของลัคนาเนาะต้องเรียนให้ทราบว่าบางทีเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะติดว่าเออคนที่เกิดลัคนาราศีนั้นนี้คนที่เกิดราศีนั้นนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะว่าดูตามแบบลัคนาเป็นหลักแต่ถ้าไม่ทราบจริงๆก็สามารถดูในแบบราศีได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่เอ๊ะสงสัยว่าลัคนากับราศีนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะก็สั้นๆง่ายๆก็คือในเรื่องของลัคนานั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ วันเวลาเกิดด้วยนะคะที่จะมาคำนวณเป็นลัคนานะคะบางคนอาจจะเกิดในช่วงเดือนเมษายนก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนราศีเมษนะคะก็ต้องอาศัยดูเวลาเกิดประกอบด้วยนะคะก็สามารถดูได้ทาง YouTube นะคะอันตรงจุดนี้นั้นพี่ฮันนี่ก็ไม่ได้พูดไว้นะคะแต่ก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วนะคะตอนนี้เรามาดูดวงความรักกันนะคะประจำเดือนสิงหาคม กับความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะนะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆลักษณะนิสัยของคนราศีตุลเนี่ยนะเป็นคนที่ ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ ตรงไปตรงมานะอันนี้เป็นลักษณะพื้นฐานของคนราศีตุลนะคะนะเดี๋ยวพี่ฮันนี่สับไพ่และเลือกไพ่ออกมาสิบใบนะคะ เมื่อได้ไพ่ทั้งสิบใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กัน ว่าจะเป็นยังไงนะคะความรักของคนราศีตุลนะคะเดือนสิงหาหกสี่นะใบแรก Queen of Cups โอ้โหดีเลยนะ เดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนนะคะ เปิดใบแรกมาชื่นใจเลย เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ก็ดูไพ่อื่นประกอบด้วยโอ้โหความรักของคุณ นะคะความรักของชาวลัคนาราศีตุลดีมากดีมากเลยนะคะใบแรกอย่างที่บอกเป็น Ace of Cups เนาะ นะคะ คือพี่ฮันนี่ไม่ค่อยชอบแบบว่าอ่านชื่อไพ่ไม่รู้เป็นอะไรนะชอบดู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 แล้วก็เออพูดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเอออาจารย์บางท่านเขาก็จะอธิบายอะไรอย่างงี้แต่ว่า ในลักษณะของพี่ฮันนี่เนี่ยก็จะจะจะอธิบายไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนั้นเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนอ่านหน้าไพ่โดยรวมให้ฟังเลยก็แล้วกันนะคะความรักของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าใบแรกนี่เป็น Queen of Queen of Cup นะคะก็เป็นไพ่ที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักเนี่ยเป็นเป็นคัพอยู่แหละ คัพที่แปลว่าถ้วยนี่แหละค่ะก็คือ ถ้าขึ้นไพ่ถ้วยไพ่อะไรเป็น center เนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ย ก็จัดว่าดีทีเดียวนะคะสถานการณ์ของความรักดูโดยรวมจากใบแรกแล้วก็หน้าไพ่ทั้งหมดนะคะรวมกันเนี่ยถือว่าดีทีเดียว นะคะนะ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าดีทั้งหมดต้องบอกก่อนเพราะว่ามันมีไพ่ที่ไม่ดีขึ้นมาประกอบด้วยเพียงแต่ว่ามีเพียงแค่หนึ่งหรือสองใบเท่านั้นนอกนั้นเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดไม่ใช่ไพ่กลางๆซะด้วยเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมด นะถ้าให้ดูในภาพรวมก็คือความรักของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจัดว่าดีมากนะคะนะก็เป็นเป็นความรักที่สดชื่นสมหวังอยู่แล้วเดิมนะแต่เดี๋ยวพี่ฮันนี่เนี่ยจะอธิบายลงรายละเอียดไปว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่ามีตัวเอกแล้วพี่ฮันนี่ชอบใช้คำว่ามีตัวเอกแล้วเพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าเป็นคนที่คุยคุยกันอยู่สถานการณ์ก็คือครึ่งครึ่งกลางๆมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือว่ากำลังจะพัฒนาไปสู่ความเป็นแฟนอะไรก็แล้วแต่นะก็ขออันนี้เรียกว่าสถานะคือมีตัวอยู่แล้ว มีตัวเอกอยู่แล้ว มีตัวให้เราเห็นอยู่แล้วว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะหรือเวลาเราพูดกับเพื่อนเราก็บอกอ๋ออีนี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะนะก็คือคนคนนี้คนของเรานี่แหละที่เป็นตัวเอกนะที่มีตัวเอกอยู่แล้วกับคนที่โสดยังไม่มีตัวเอกของเรื่องนะอันนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ก็ไม่มากนะหรอกค่ะเพราะว่าลักษณะตามหน้าไพ่เนี่ยมันก็จะครอบคลุมประมาณนี้อยู่แล้วนะขอพูดถึงคนที่มีตัวเอกอยู่แล้วก่อนคนที่มีคู่อยู่แล้วก่อนนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ความรักจัดได้ว่าสดชื่นสมหวังพอสมควรทีเดียวแต่ทีเนี้ยค่ะมันจะมีปัญหาเข้ามาเอ่ออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรืออะไรประมาณนี้ที่อาจจะมีปากเสียงกับเรานะคะนะอาจจะมามีปากเสียงกับเราหรือว่ามีความขัดแย้งบางประการกับเราก็เลยทำให้เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวเนื่องมาจนถึงความรักของคุณด้วยนะ นะยกตัวอย่างอาจจะเป็นพี่สาวของแฟนอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะนะอาจจะ มีความไม่ลงรอยบางประการกับเรานะก็เลยทำให้เอออาจจะส่งผลกระทบมาอย่างความรัก ของเราด้วยนั่นแหละค่ะนะอันนี้อันนี้จะเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ไม่ทำให้ถึงกับขั้นแยกทางนะต้องรีบบอกไว้ก่อนบางคนก็อาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์อยู่นะคะแต่ว่าหน้าไพ่ไม่ได้มีการเลิกลาอะไรใดๆนะ อาจจะเป็นแค่ความขัดแย้งนะคะทางความคิดหรือว่าการไม่ลงรอยกันเฉยๆแค่นั้นเองซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เราค่อนข้างอึดอัดแล้วก็ลำบากใจอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าคน คนลัคนาราศีตุลเนี่ยมักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะบางคนเนี่ย อาจจะเกิดในวันที่แข็งหน่อยอย่างเช่นวันเสาร์หรืออะไรแบบเนี้ยก็นอกจากที่จะเอ่อตรงไปตรงมาแล้วก็อาจจะไม่ยอมคนด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะนะก็คือแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะแต่พื้นเดิมพื้นเดิมของคนตุลเนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอยู่เดิมอยู่แล้วแล้วแต่แต่ละบุคคลเนี่ยบางคนก็ไม่ยอมใครเลยแล้วก็ต่อต้านหรือว่าบางคนอาจจะไม่ยอมแหละแต่ว่าออกลักษณะดื้อเงียบก็เป็นไปได้จริงๆก็คือก็เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาก็คือถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ผิดก็คือผิดประมาณนั้นนะ อารมณ์คล้ายๆยอมหักไม่ยอมงอบางคนก็อาจจะแสดงออกมากหน่อยน้อยหน่อยก็แตกต่างกันไปนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นจากญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเกิดความคับข้องใจ อยู่นะคะในบางคนที่เลือกที่จะไม่แสดงออกเนี่ยมันก็ทำให้คุณมัวอยู่ภายในเนาะแต่ถ้าบางคนที่เลือกที่จะแสดงออกก็อาจจะทำให้มีปากเสียงขึ้นมาได้จริงๆไพ่เนี่ยนะคะ มันขึ้นการทางแก้ไขมาให้คุณด้วย นะคะไพ่ชุดนี้ให้ทางแก้ไขกับคุณด้วยก็คือ อาจจะหลีกเลี่ยงการปะทะซะ คือจริงๆถ้าไพ่ไม่บอกก็ก็จะบอกเองนี่แหละ <laughs> ว่าจริงๆก็ต้องต้องหลีกเลี่ยงวางเฉยเสียนะคะนะนะหน้าไพ่บอกว่าให้วางเฉยหรือถ้าจำเป็นต้องมีการติดต่อหรือว่ามีการเอ่อ พูดคุยหรือแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนที่เรามีปัญหาเนี่ย บุคคลที่อาจจะให้เป็นตัวแทนเราไปพูดหรือไปแสดงความคิดเห็นอาจจะเป็นลูกนะ นะนะ หน้าไพ่มันบอกประมาณนั้นว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเราอะไรประมาณนี้ที่จะไปคุยกับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงไม่ใช่คำว่าผู้ใต้บังคับบัญชาสิอาจจะเป็นคำที่คล้ายๆเรียกว่าอะไรนะเอ่อ ลูกน้องเราหรือว่าคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่อน authority กว่าเราประมาณนี้นะเออนะประมาณนี้จริงๆถ้าถ้ามองในในในตำแหน่งในลักษณะไพ่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นลูกเป็นหลานประมาณนี้นะนะอารมณ์เป็นลูกเป็นหลานนะอาจจะให้เขาไปเจรจาแทนคุยแทนหรืออะไรขึ้นมานะยกตัวอย่างบางทีพูดแบบนี้เอ๊ะอาจจะงงๆนิดหน่อยสมมุติสมมุติ สมมุติอาจจะมีกรณีที่ว่า ขัดแย้งกันเช่น สมมุติว่ามีข้าวของเสียหายที่ใช้ร่วมกันอย่างนี้นะข้าวของที่ใช้ร่วมกันเสียหายจำเป็นต้องซ่อมแซมปรับปรุงนะเช่นบางบ้านเนี่ยเขาอยู่เป็นครอบครัวอาจจะมีรั้วติดกันอาจจะรั้วพังหรือต้นไม้ก็ไปเกินกันหรืออะไรเกิดความเสียหายอะไรประมาณนี้นะสมมุตินะเวลาที่จะเจรจาหรือว่าจะคุยตกลงว่าเออจะซ่อมแซมร่วมกันหรืออะไรยังไงเนี่ย คืออยากให้เป็นลูกไปคุยอะไรประมาณนี้ค่ะให้ลูกไปคุยให้ใครไปคุยจะดีสักกว่านะส่วนเราเนี่ย ส่วนเราเนี่ยก็ให้วางเฉยเสียแต่ถ้ามันมันมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะให้เอ่อ เท่าที่ดูตามหน้าไพ่นะคะ ให้แฟนไปคุย อันเนี้ย ก็จะดีกว่าแต่ถ้าดีๆหน่อยก็อาจจะให้เหมือนให้ลูกไปคุยนะคะแต่ถ้าลูกยังเล็กยังเด็กมากไปอะไรอย่างเงี้ยก็เออเป็นแฟนไปคุยก็ได้นะคะช่วงนี้ให้หลีกเลี่ยงกันไปคุยกับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงของแฟนเนาะนะเออก็อาจจะเกิดความขัดแย้งได้อันนี้ที่ดูก็คือเดือนสิงหาคมเดือนเดียวเท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยมองโดยรวมเนี่ยนะปัญหาก็ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรปัญหาในครอบครัวของคุณกับคนรักของคุณ จัดว่าดีทีเดียวนะคะด้านที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่ ฝ่ายผู้หญิงนะตามที่หน้าไพ่โฉบมาว่าดูเหมือนจะมีปัญหานะคะนะ ส่วนอื่นก็ดีมากนะความรักใคร่ปรองดองในครอบครัวก็ดีนะเรื่องเงินก็ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรมากมายก็ไม่ได้นำพาให้เกิดปัญหาในด้านในด้านความสัมพันธ์นะส่วนคนที่โสดและไม่มีใครเลยนะ ช่วงนี้ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะคะ ดูตามหน้าไพ่แล้วจริงๆอ่ะ คุณมีคนเข้ามาเรื่อยๆแหละอ่ะแต่ว่า เขาก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีว่าบางคนเนี่ย เออนำพามาให้ความขัดแย้งเกี่ยวกับเอ่อผู้หญิงทางเขาหรือเปล่าเพื่อนเขาหรือเปล่า เพื่อนทางด้านเอ่อคนที่เขาเข้ามาหรือเปล่าอย่างไรดูให้ดีแล้วก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะ เอ่อมีผลกระทบนะคะหรือว่าถ้าคุณที่มาฟังดวงนี้เป็นผู้ชายเนาะ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย อาจจะทำให้คุณแบบ ไม่สบายใจหรือว่ามีความขัดแย้งบางประการก็ได้นะเพราะว่าคนที่สร้างปัญหาในหน้าไพ่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะ ยังไงก็ขอให้ดูให้ดีนะอย่างที่พี่ฮันนี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดวงเนี่ยดู ดูระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนจริงๆเลยจากระยะนี้ไปเนี่ยดวงก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะนะอันนี้คือที่ให้มาดูดวงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คืออ่า เอาไว้เป็นการเตือนกันหรือว่าเป็นการเออเป็นไกด์ไลน์ว่าเออมันอาจจะเกิด สิ่งบางสิ่งในชีวิตหรือเปล่านะซึ่งพี่ฮันนี่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ดูดวงให้เป็นรายบุคคลนะคะเพราะงั้นมันอาจจะเกิดกับบางคนชัดเจนหรืออาจจะไม่เกิดกับบางคนก็ได้นะเพราะเราไม่ได้มาจับไพ่เองนะคะอันนี้เป็นพี่ฮันนี่ก็จับให้เนาะซึ่งความแม่นยำก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะนะถ้าถ้าดูเรื่องความรักเอาเป็นว่า คนที่มีคู่ก็ให้ระวังผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงของแฟนนะส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยถ้าเผื่อคุณเป็นผู้ชายเนี่ยมีผู้หญิงที่จะเข้ามาเนี่ยก็ ก็ผู้หญิงคนนั้นอาจจะค่อนข้างเหมือนเจ้าอารมณ์อะไรสักนิดหนึ่งหรือเปล่านะก็ต้องดูให้ดีนะคะหรืออาจจะมากระทบต่อหน้าที่การงานคุณบ้างหรือเปล่าบางทีการที่แบบมีคนเข้ามาคนรู้จักใหม่ๆเนี่ย เออในอนาคตมันอาจจะส่งผลต่อหน้าที่การงานหรือเปล่าอันนี้ก็มันแล้วแต่เอ่อเรื่องราวของแต่ละคนนะบางคนอาจจะเอ่อตอนคบกันก็อาจจะน่ารักดีแต่ว่าเอ่อคบกันไปนานๆอาจจะชอบมานั่งที่ทำงานสมมุตินะอันนี้พูดจากประสบการณ์ชีวิตที่เคยเห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่ชาวราศีตุลนะก็คือเคยเห็นว่าบางทีเอ๊ะมานั่งเฝ้าแฟนที่ทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยที่ที่เคยเห็นเห็นมาก็เอ่อในลักษณะว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะมองว่า มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะแต่สำหรับเอ่อเอ่อตัวของเขาเขาเหล่านั้นเองเนี่ยบางทีเขาอาจจะอายุยังน้อยแล้วคือเขาเขาไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการมานั่งเฝ้าแฟนที่ทำงานมันก็ทำให้ตัวแฟนเขาดูไม่ดีอะไรลักษณะนี้นะคะนะก็ก็ยังไงก็อันนี้ก็เป็นเดือนประจำเดือนเอ่อเป็นดวงประจำเดือนสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็มาดูกันใหม่นะคะความรักราศีตุลค่ะ